สวัสดีครับพี่น้องครับผม ดีเสเหลือเกินครับผม ฝนพี่น้องฝน
แต่มันแยกขยะ
ตกมา
เออเออเออ
ไอ้กี้บ่เห็น
ยาวเลยครับผม
เออเออ
ตกมาตั้งแต่วันที่สิบ วันที่สิบห้า ตอนเย็นสิบห้า พฤษภาพี่น้องจนฮอดณณวันนี้นะครับผม วันที่ยี่สิบสาม สามพ่อข้อ ตกเกือบ ทุกวันก็ว่าได้นะครับ อ่ากะ สภาพรวมๆเนาะพี่น้องอืมมันก็ว่านะครับ มีฝนฝนตกมาก็ดี แต่ นะครับแต่ที่ไม่ดีก็บางช่วงบางจังหวะนะครับผมตอนกำลัง จะหว่านข้าวพี่น้องกำลังสิหว่านข้าวเนาะหันช่วงฝนตก ฝนตก ฝนตกบ่อยๆฝนตกทุกวันก็ไม่ค่อยดีนะครับถ้าว่าพี่น้องถ้าว่าข้าวนะครับผม ข้าวที่เกิดแล้วนะครับที่เกิดแล้วก็โอเคนะครับ คนที่หว่านใหม่ๆก็ ก็ยังไม่โอเคนะครับ เดี๋ยวพี่น้องครับฟังซ้ายฟังขวานะครับ นี่คือเขตพื้นที่ของ ตำบลศรีสว่างนะครับผมอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเอ่อ จังหวัดอื่นหรือว่าอยู่ประเทศอื่นนะครับก็อาจจะไม่เหมือนกันเนาะวิถีอีสานพี่น้อง
แม่เวลาเขาเฮ็ดนากัน
ไอผมถนัด
เขาจำได้จั่งใดว่าไร่ใดเป็นของเจ้าของ
ผมถนัดภาษาท้องถิ่นพี่น้องภาษากลาง กลางระหว่างร้อยเอ็ด
กันหน้าบัดเจ้าของบ่ได้เฮ็ดจั่งใดมันเป็นพันเป็นพันเป็นพัน
นะพี่น้อง นี่แหละครับผม พื้นที่บรรยากาศนะครับผมฟังซ้ายฟังขวาเนาะน้ำเยอะน้ำหลายนะครับ อ่าก็ต้องทำใจนะครับคนที่หว่านนะครับผม คนที่หว่านข้าว อ่าคนที่หว่านข้าวใหม่ๆนะพี่น้องนะครับผม
เออของเพิ่นคือเป็น
อ่าคนที่หว่านข้าวใหม่ๆนะครับผม
นั่นของเจ้าเป็นจั่งซี้บ่
ให้ดูนะครับนี่พี่น้องอ่าฝั่ง ทางขวาหน้าหน้าจอนี่ครับผมอ่าเป็นหน้า
ลงเล่นน้ำได้บ่ จ๋อมแจ๋มจ๋อม
ของท่านผู้ใหญ่บ้านพี่น้องอ่า ไม่ว่านาผู้ใหญ่หรือว่านาผู้ช่วยนาอะไรก็ตามแต่พี่น้องหน้ากับนั่นกระท่วมเนี่ยพี่น้องท่วมเมิดบ่ว่าจะที่เป็นหน้าไผ น้องนะครับผม แต่ฝนตกนะครับฝนตกไม่ทั่วถึงนะครับ อ่า ในเขตศรีสว่างพลจาร้อยเอ็ด ครับ พลจายมีห้าสิบเจ็ดหมู่บ้านห้าตำบลพี่น้องนะครับร้อยเอ็ดยี่สิบอำเภอ นะครับ ประเทศไทยเจ็ดสิบกว่าจังหวัดนี่อาจจะบ่ตกพร้อมพร้อมเพียงกันนะพี่น้อง ขนาดในตำบลเดียวกันแค่สิบห้าหมู่บ้านนะครับอ่าศรีสว่างสิบห้าหมู่บ้านก็ยังตก ไม่ทั่วถึงนะพี่น้อง กะอ่ะ ก็สู้ไปนะครับผมทำยังไงได้ ครับเรื่องของฟ้าของฝนเนาะเพราะว่ามันห้ามว่าใดพี่น้อง เราก็แต่งเอาไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็ในพื้นที่ของ ตำบลศรีสว่างนะครับส่วนมากเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์จะทำนาปีนะครับอาศัยน้ำฝน ถ้าฝนไม่ตกมาก็ นะครับผมพี่น้องไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับผม อาศัยน้ำฝนนะครับ อาศัยน้ำฝน ตอนนี้กำลังออกไปธุระพี่น้อง ออกไปธุระที่ อำเภอสุวรรณภูมิเนาะผมอยู่โพนทรายนะครับ
เอา
เป็นหยังล่ะ
ผมอยู่
นมแต่น้องใส่นี่เตียน
ครับผม ผมอยู่อำเภอโพนทรายแต่ว่าไปธุระไปซื้อของไป
ไม่คิดว่านมมันเบิ ด
อะไรต่างๆกับไปสุวรรณภูมินะครับทำไมถึงไปสุวรรณภูมิทำไมถึงไม่ไปโพนทรายพี่น้องเพราะว่าสุวรรณภูมิแค่ นะครับประมาณสิบสองกิโลนะครับโพนทรายก็ยี่สิบ ยี่สิบกว่ากิโลเนาะมันก็เลือกไปมองใกล้อีกอย่างหนึ่งก็ นะครับเคยไปเคยมาเคยมาเคยไปนะครับผมก็เลยไปนะครับอ่า
อืมบ่ทันเบิดบ่ทันเบิดลูกบ่ทันเบิดกินมันเบิดก่อน
นี่นะครับผม นี่นะครับผม ฝนตกมาก็น้ำเยอะพี่น้องอ่ะ สู้ๆไปครับผม ให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็แล้วกันเนาะ อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดไม่ว่าจังหวัดไหนนะครับพี่น้องอยู่ต่างประเทศก็เหมือนกัน นะครับช่วงนี้คงนะครับผมคิดว่าน่า น่าจะเข้าถึงฤ
เด็ด
ฤดูฝนหรือเปล่าครับผมแต่ผมดูข่าวเนาะข่าวที่ผ่านมาเพิ่นว่า ก็น่าจะประกาศเป็นช่วงฤดูฝนได้แล้วไปนะพี่น้อง
บ่ทันเบิดบ่ทันเบิด
นะครับผม เอาพี่น้องไปเที่ยวตลาดนะครับผม
อย่าเฝ้าตีมันกะทิออก
โอเคนะครับ กดติดตามตอนต่อไปพี่น้อง
หัวหัวน้องสิตกนั่นเลยหัวน้องสิตก